สวัสดีค่ะ วันนี้โบจะมารีวิว มะพร้าวเผานะคะ อันนี้คือมะพร้าวเผาของแท้เลย พี่เขาจะใช้ใบมะพร้าวเนี่ยเป็นเศษฟืนในการเผา และเขามีความเชี่ยวชาญมากกว่า ยี่สิบห้า ปีในการเผามะพร้าวขาย เขาจะไปเก็บมะพร้าวตามสวนของเพื่อนบ้านนะคะ ที่เป็นมะพร้าวน้ำหอมนะคะ มาเผาเพราะว่าจะได้น้ำมะพร้าวที่มีรสหวาน และเมื่อเผาเสร็จเขาก็จะปั่นจักรยานขายตามหมู่บ้านนะคะ วันนี้โบสอบถามเขาเขาเผาจำนวน เจ็ดสิบ ลูกเลยนะคะ และลูกเผาตั้งแต่ หกโมงครึ่งจนถึง สิบโมงเช้ากว่าจะเสร็จนะคะ เพราะว่าการเผามะพร้าวนี่มีกรรมวิธีที่ค่อนข้างจะใช้เวลานานทีเดียวนะคะ เพราะว่าไหนจะเผาสุกเสร็จต้องมาปอกเปลือกแล้วก็แช่น้ำแล้วก็ขูดเอา ที่เป็นขุยๆออกก็จะได้มะพร้าวที่สวยงามแบบนี้ออกมานะคะ โบก็ทำการเลือกมะพร้าวนะคะ โบก็จะดูว่าถ้าก้นมันไม่มีแบบขีดสีดำๆตามรอยนั่นนะคะ ก็จะเป็นมะพร้าวที่ยังไม่แก่มาก เพราะว่าจุดประสงค์โบต้องการที่จะทานน้ำได้ด้วย และโบก็กลับดูที่ส่วนหัวของมะพร้าว ถ้ายังเขียวแปลว่ายังอ่อนได้ทานได้นะคะ และโบก็ทำการเลือกมะพร้าว จำนวน สาม ลูกค่ะ พี่เขาจะเลือกวันเผาด้วยนะคะ เขาเรียกว่ามีกำหนดเผานะคะ ก็คือจะเผาใน วันทำการราชการนะคะ เสาร์อาทิตย์ไม่เผา เพราะอะไรเหรอคะ เพราะกลุ่มเป้าหมายที่ ซื้อมะพร้าวของพี่เขาส่วนมากเป็น คนที่ทำงานในออฟฟิศหรือทำงานในหน่วยราชการนะคะ และวันนี้พี่เขาจะขายอยู่ที่ลูกละ สิบห้า บาท โดยปกติแล้วพี่เขาจะขายอยู่ที่ สิบห้า บาทหรือ ยี่สิบ บาท แต่วันนี้ทั้งตะกร้าเนี่ยทุกลูก สิบห้า บาทนะคะ เพราะว่าวันนี้อากาศไม่ร้อนก็จะขายออกยากนิดหนึ่ง พี่เขาจะปั่นจักรยานอันเนี้ยค่ะไปทั่วหมู่บ้านและก็ไปร้านที่คนมาทานพวกก๋วยเตี๋ยวหรืออะไรก็จะจอดอยู่นะคะ ก็จะขายหมดเลยนะคะ ในจำนวน เจ็ดสิบ ลูกที่เขาเผาวันนี้นะคะ เขาจะเผาแบบแล้วก็ขายสดๆเลยนะคะ ซึ่งอันเนี้ยเป็นมะพร้าวเผาของแท้จะมีรสอร่อยจริงๆนะคะ เดี๋ยวไปดูว่าโบชิมแล้วจะอร่อยแค่ไหนค่ะ
และจะกัดกินหอมมากค่ะ หอมจริงๆเลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามแล้วกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ หอมจริงๆค่ะ